เริ่มไปโรงเรียน
มันอยู่ต่อแล้วมันอยู่ก็เฮ็ดคลิปได้
ใช่ไหม หนูไปโรงเรียนหรือยัง หนูไปโรงเรียนหรือยัง
ยังไม่ไปค่ะ
เอ้าหนูบอกหนูขึ้นป.1แล้วไง
ยังไม่ไป
อ้าวแล้วตัวเองอยู่ปไหนแล้วตัวเองน่ะ เด็กโตอ่ะอยู่ปไหนแล้ว
ป.2
ป.2จะขึ้นป.3ใช่ไหมครับ
แม่น
โอ้ยเก่งมากเลย หลานหลาน
หนูก็อยู่ป.3
ฮะใช่เหรอ อุ่นอยู่ปไหนนะป.1จะขึ้นอนุบาลเหรอ ไออุ่นจะขึ้นอนุบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว้ายอนุบาลอะไรเอ่ย
ยังไม่เข้าโรงเรียนค่ะ
ไออุ่นยังไม่เข้าโรงเรียน แต่ว่าไออุ่นขึ้นป.1แล้ว <laughs> พี่น้อง ไออุ่นไม่ได้ขึ้นอนุบาล แต่ว่าไออุ่นขึ้นป.1นะคะ แมนบอแซบบอแซบบอครับ
แซ่บ
กินนี่ยังนะกินนี่ยัง
โกโก้
โกโก้โกโก้เด็กหรือผู้ใหญ่กินได้
เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่กินได้ต่อไปค่ะ
เด็กก็กินได้ครับ เป็นโกโก้สำหรับเด็ก โอ้ยทำไมปากดำจังเลย
ตอบเก่งๆเลย
ทำไมปากมอมแมมจังเลย อร่อยไหมครับผมแซ่บบ่
แซ่บแต่ฮ้อน
เอ้าโกโก้ฮ้อนเนาะเพิ่นเขาเรียกว่าโกโก้ร้อนนะจ๊ะแซ่บแต่ฮ้อน